สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ สาระน้อยๆ โม้ เยอะๆนะครับผม ก็ ผมเห็นพิมพ์เนี้ยนะฮะ สวยดีนะครับ เห็นไหมฮะ รูปแบบ การเซาะพิมพ์นะคมชัดลึก นะฮะ ด้านหลังเป็นยัน นะ แล้วก็เขียนว่าอะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรบ้าง พระพุทโธคลัง นะฮะ กองทุนหลวง ปู่ปาน นะฮะ กองทุนหลวงปู่ปานปี61นะครับ ปี61อันเนี้ยนะฮะ น่าจะสร้างอยู่สี่สี นะฮะ สี่สีหรือเปล่า สี่สีนะฮะ สีเขียว แล้วก็สีเทาแบบนี้ สีแดงแล้วก็ สีครีมหรือสีเหลือง นะครับ ในชุดนี้นะ สร้างปี61นะฮะ ก็ อันเนี้ยนะครับ เขาเรียกพระผงพุทโธคลังนะ พระผงพุทโธคลังนะ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่สร้างขึ้นโดยนะครับ กองทุนหลวงปู่ปานสุนันโทนะฮะ นะครับ ก็คือสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนั่นแหละนะ ในงานบุญต่างๆนะ ในงานบุญไปทำบุญเนี่ย ก็โดยกองทุนหลวงปู่ปานเนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลที่ระลึก มอบให้หลายๆรุ่นสร้างหลายรุ่นหลายวาระ มาตั้งแต่ปีไหนบ้างก็ไม่รู้ แต่อันเนี้ยนะฮะ สร้างปี 2561 ก็เป็นพระใหม่นั่นแหละ นะครับ ก็เรียกว่าสดๆร้อนๆนะครับ รูปแบบทรงก็เป็นแบบพิมพ์เจ้าสัวนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจ้าสัวนะ ทำพิมพ์ได้ เขาเรียกอะไร สวยงามนะครับ พระใหม่ๆทุกวันนี้ทำพิมพ์สวยงาม นะฮะ นี่ ลงกล้องอาจจะดูไม่อันนั้นหน่อยนะ เพราะว่า มันยังเป็นแฟลชโทรศัพท์อยู่ นะฮะ นี่ นะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มเป็นลายเป็นกระหนกรายละเอียดก็จะมีความสวยงามนะ การวางยันก็ เป็นแบบนี้ นะฮะ พอไม่ได้ลงกล้องเห็นไหมฮะ ก็จะเห็นเป็น พวกแร่ต่างๆ ระยิบระยับเลย มวลสารเนาะ ในการที่เขา ผสมลงไป นะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นระยิบระยับอยู่ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะ ออกแบบได้สวย แล้วก็มวลสารก็น่าจะอัดแน่นอยู่นะครับ ก็ กองทุนหลวงปู่ปานนะฮะ ก็เป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับสาย ลูกศิษย์นะ ศิษยานุศิษย์ ของสาย วัดบางนมโคนั่นแหละนะ ก็เป็น เรียกเป็นกองทุนหลวงปู่ปานนะเนาะนะครับ ก็ ก็ถ้าเป็นหลวงปู่ปานหรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยนะครับก็ จะสร้างพระเครื่องที่เป็นรูปแบบ เรียก พิมพ์พระพุทธเนื้อดินเผาพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆนะไก่นกครุฑปลาเม่นหนุมาน นะครับ อะไรบ้างอ่ะ หนุมานเม่นปลาครุฑ ไก่นกนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะอุดผงข้างบนนะเป็นผงเรียกผงยานั่นแหละเพราะหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระหมอนะครับรักษาผู้คนรักษาศิษยานุศิษย์นั่นแหละ นะครับที่ทำพระเครื่องเป็นทรงรูปนู่นรูปนี่ก็ให้เหมาะกับ ท่านสร้างขึ้นเพื่อให้เหมาะกับการอาชีพต่างๆของลูกศิษย์ลูกหาที่มีอาชีพอย่างครุฑก็เป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย นะฮะหนุมานก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นลูกน้องที่แบบ บุกบัน อุปสรรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยปลาก็เดินทาง ทางเรือ ประมงอะไรอย่างเงี้ยเม่นก็คุ้มครองไก่ก็หากิน นกก็เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การสื่อสารนู่นนี่นั่นอะไรก็ให้เหมาะสมกับ อาชีพของลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละนะครับแล้วก็ ราคาไม่ต้องพูดถึง <laughs> คนธรรมดาเนี่ย นะฮะคนแบบไม่มีตังก็แบบโอ้ยไม่ฟุกหรอก <laughs> เนาะ ส่วนราคาก็ว่ากันหลายๆหมื่นนะสวยๆก็ต้องมีเป็นแสนพระเครื่องหลวงพ่อปานนะเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีสร้างย้อนยุคอยู่หลายวาระผมก็ทำหลายคลิปอยู่เนาะก็ไปลองไปดูเอาว่าชอบวาระไหนในการจัดสร้างนะครับสำหรับหลวงพ่อปานนะเนาะ นะครับส่วนพระผงพุทโธคลังเนี่ยนะฮะเป็นพระที่สร้างในยุคหลังนะฮะ โดยกองทุนนั่นแหละโดยกองทุนหลวงปู่ปานนั่นแหละ นะครับอันนี้สร้างปี 2561 นะครับส่วนรายละเอียดในการจัดสร้างเขาก็ไม่ลงไว้เนื่องด้วยว่าพระเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมมาก นะครับยังไม่ได้รับความนิยมคนก็เลยไม่ได้ความสนใจไม่คนส่วนมากก็ยังไม่ได้รับความสนใจแล้วก็ยังไม่มีใครลงข้อมูลในการจัดสร้างว่าใช้มวลสารหรือพิธี บวงสรวงบอกกล่าวอะไรยังไงนะแต่ก็ทำมาดีอยู่แล้วแหละนะครับผม ก็ เรียกอะไร วัตถุมงคลนะก็มีการ ทำพิธีนะครับถูกต้อง อะไรหลายๆอย่างนั่นแหละคงไม่ได้ทำแบบเล่นๆนะฮะ การสร้างเนี่ยก็จะมีสร้างแบบหลายอย่างทั้ง เป็นย้อนยุคของหลวงพ่อปานบ้างนะครับเป็นพระพุทธรูปบ้างเป็น พระพุทโธน้อยเหมือนพิมพ์ถอดแบบไม่ใช่ถอดแบบแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจแบบเหมือนพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยแหละอย่างนี้ก็พิมพ์เจ้าสัวอันนี้เขาเรียกพิมพ์เจ้าสัว นะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ก็ บ่งบอกว่านะครับก็ พุทธคุณก็อำนวยไปทางโชคลาภนั่นแหละนะครับพิมพ์เจ้าสัวนะเนาะนะครับส่วนราคา นะครับส่วนราคา ในการเช่าหาเนี่ย นะครับก็เป็นแค่ หลักร้อย นะครับหลักร้อย เผลอๆก็หลักสิบนั่นแหละในกอง ก็หลักสิบ นะครับหน้าร้านก็หลักร้อยนะครับก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีใบลานเนี่ยสีดำแบบนี้แล้วก็มีองค์สีแดงแล้วก็มีสีเหลืองหรือสีครีมนั่นแหละนะอันนี้ก็จะอยู่ในชุดแบบ4ชุด นะครับที่เขาสร้างในปี61นี้ นะครับเอาใครชื่นชอบพระใหม่พระสวยพระออกแบบสวยเป็นสะสมเนาะสะสมเอาไว้ ตั้งขึ้นหิ้งเล็กๆไว้บูชาไว้กราบไว้ไหว้ ก็ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็แล้วกัน นะครับส่วนผมก็ ไม่ได้ เรียกอะไรก็เรื่อยๆสวยก็เก็บชอบก็เก็บไม่ชอบก็ไม่เก็บ <laughs> ไม่ชอบก็ต้องเก็บเพราะเช่ามาแล้วเนาะก็ผมก็ว่าสวยดี นะครับรูปแบบรูปทรงแต่แขวนไม่แขวนหรอกองค์ใหญ่ผมทุกวันนี้แขวนพระองค์เล็กๆแหละ <laughs> ไม่ได้แขวนองค์ใหญ่นะฮะ ก็สะสมไว้นะไม่งั้นก็หมุนเวียนเปลี่ยนมือแลกเปลี่ยนเพื่อนบ้างนะครับ เอาไปให้เพื่อนเป็นมงคลที่ระลึกให้เพื่อนให้ฝูงในวาระต่างๆก็จะประมาณนั้นแหละพระเยอะนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไร แจกเพื่อนแจกฝูงไป นะฮะ โอเค <coughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยๆในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ